โอ้โหรวยรวยรวยกว่ากูฟาร์มโพยเคี้ยรวยจัด
นะ
มันหนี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 คนเดียวคนเดียว
โอเคโอเค
รถยังอยู่ปะวะ ไปละไปไหนครับ
<laughs>
ไม่คงไม้ไม่คงไม้
I need a weapon.
คนยิง flare ใกล้ๆอ่ะดี้ยิงว่ะ
ไม่ได้ยิง มาดิ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยอะบ้านข้างล่างเราเนี่ย
ไปดิไปดิ
ไป
ไปเอามาเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดักสะพานก็ได้
เนี่ยทาง flare กันเลยอ่ะ
มาเอามาเลยมันน่าจะฟาร์มแล้วลงไปข้างล่าง
เนี่ย
ตัดกันอยู่อ่ะ
จอดนี่ไหม
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวดิเอา พี่ไปฉีดบ้านแดงให้ดีกว่าพี่
Okay.
เออตรง flare กันมีตัวหนึ่ง ล้มล้ม เอ้ารถทิศสามว่ะสามตัวหนึ่งแล้วก็ สามสองเลย
โอเคโอเคอยู่แถวนี้
แล้วที่เหลืออยู่ไหนยังไม่เห็น
อยู่แถวนี้ที่ดีมาเสียงรถอยู่
เอ้ยมันมี buggy จอดอยู่เนี่ยด้วยหินเนี่ยระวังนะ
บ้านไอ้นี่เศรษฐีมี หินเนาะ
โอเคโอเคกำลังวิ่งลงไป
ซ้ำบ้านเล็ก ตายเลย สามชั้นน่าจะมีมั้งไม่แน่ใจอันนี้อาจจะเป็นบอท
อ๋อโอเค
โอ้โหบอทที่อะไรวะเนี่ยของฟูจัด โอ้โหรวยรวย รวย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  รวยชี้หายรวยกว่ากูฟาร์มโพยเคี้ยรวยจัด
รวยเหรอไม่เชื่อไม่เชื่อไหนเช็คหน่อยโอ้โหเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
โคตรรวย มาเช็คเลย มาเช็คเลยแม่งรวยจริง
<laughs> เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อก็ได้ เฮ้ยเปลี่ยนดีกว่าไหม อ่ะเปลี่ยนเฮ้ยโห
ได้เฮ้ยข้างหน้าแฟกันปะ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 
flare กันนะไป flare กันก่อนไหม แต่มันไกลไหม โอเค
ไกลก็ต้องไป อย่างนั้นก็ได้ค่าคนฟรี
จัดไป
A few moments later.
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไปไกลแค่ไหนวะเนี่ย
เออ เลยยาร์ดปะเนี่ย
ไกลจัด เย็ดแม่กลับไหมมันไกลมาก
<laughs> เออกลับดีกว่า ไม่เห็นเลยอ่ะ
มันไปนู่นเลยมันไปนู่นเลยแถวนู้นเลยที่ที่มาร์กเลย
เครื่องบินมันปล่อยแล้วแต่ไม่เห็นนะ อ่า
เฮ้ยมอไซค์ใครอ่ะพีท
Watch out!
สี ก็เท่อ่ะ เห็นมอไซค์ปะ
ใช่เหรอ
เนี่ย
Watch out!
ก็เท่เลย
อ่าไม่เห็นไปกินอ่ะเฮ้ยบ้านซ้ายเหมือนมีรถจอดเลย
เฮ้ยบ้านมีรถจอดมีรถจอดสองคันเลย
ใช่ใช่
มีคนอยู่มีคนอยู่
โอเคโอเค
มันซัดกันพีท
โอเคเฮ้ยมันยิง
ต้องจอดเนินนี้
อ่า
สามชั้นพี่
โอเค เฮ้ยมันยังอยู่บนบ้านชั้นสาม ล้มนะเอาไหม
เอาดิเอาดิ
บ้านสองชั้นริมสุดเลย
มีรถอยู่บนเขาด้วยคันหนึ่ง
เออใช่ สามชั้นไม่มีใช่ไหม
สามชั้นไม่เห็นนะ
เฮ้ย
ใช่มันได้ มันหนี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 คนเดียวคนเดียว
โอเคโอเค ไปไปไป
รถยังอยู่ปะวะ ไปแล้ว
เอ๊ะขับไปพอดี
ไปไหนครับ
<laughs> โดนมึงโดน เฮ้ยมันจอดนะ
เข้าบ้านพีท เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า
อ่า
ไม่เข้าแล้วนะ เยอะเยอะเยอะรีบจะตายพี่ เติมยากัน มันถือไฟปาไฟ
พิษพิษพิษมา
นี่ป่าไล่นะ
ตายเลยตายเลย
โอเค
ระวังนะระเบิดมันเยอะ
ระวังระเบิดดีด้วย
โอเคโอเค ไปดีกว่า
ไปเราไปข้ามสะพานฝั่งนี้แล้วเราวนไปดักหลังไอ้คนที่ดักทางนู้นกัน แต่ต้องระวังนะเผื่อมันมีคนดักอยู่
เฮ้ยเราแป๊บนึง
ไป
เช็คคันนี้ก่อนโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
หนักเลยอะ
<laughs> คันนี้ไม่ไหว
หนักเลยอะ
ปิมปิมเลย
มีเรือพิษมีเรืออยู่ด้านล่างเรา
ซัด ใช่ใช่ใช่ซัดแม่งเลย
ตัดแม่งเลย เขี่ยโคตรพลาดเลยครับเรือ
<laughs> โอ
เฮ้ยดักอยู่มันมีคนดักอยู่
เค
พี่จะยิงจากตรงนี้ป่ะเดี๋ยวที่เข้าไปใกล้ๆมันให้
ใช่เดี๋ยวพี่ว่าจะไปตรงเนี้ย
ได้เดี๋ยวที่ไปอยู่ตรงใกล้ๆมันให้
โอเค
หาอยู่แป๊บนึงพี่ เฮ้ยมันเป็นกล่องไปแล้วว่ะพี่แต่ยังไม่รู้อ๋อยังอยู่ในนั้นมั้ง ฝั่งพีทเห็นปะ
ไม่เห็นเลย
ดิโอ้โหแม่ชัดเลยพีท
มันยิงใครอะยิงดีปะ
ยิงรถยิงไม่มันยิงรถ
เฮ้ย มีรถมาบนหัวพีท
ให้ช่วยเปล่า ต้องช่วยแล้วล่ะ
จอดจอดมันจอด
อ๋อเห็นแล้วคนหนึ่ง ข้างบนหัวพีน็อกไปคนหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้
โอเคมันมีสองตัวปะ
ใช่ใช่ใช่มันน่าจะมีอีกมันยังดาวอยู่ไง
อ่า
แต่ว่าดี้จะไปช่วยพีทเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอ
พีทค่อยๆคานเนียนอยู่ หามันอยู่ มันหายตัวหนึ่งไม่เจอว่ะ
มันอยู่ตรงขอบอ่ะพีทเห็นปะไอ้ตัวที่มันยิงอยู่ตรงสะพาน
เอ้าไม่ใช่ตรงเนี้ยหน้าพีตายหมดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ยิงดาวเฉยๆตัวเดียวเห็นแค่ตัวเดียว
อ๋อ
โอ้บักอีก
ผมนึกว่ามาสองตัวเอ้ยเมื่อกี้มีเรือขับไปทางนี้ด้วยนะดิ
โอเคโอเคเห็นละเห็นละ
เห็นคันนึง เอ้าแม่งตัวเดียวนี่หว่าทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงสองเท้าวะ
สะพานยังอยู่พีท ตรงนี้หมดเหลือสะพานบนยอดสะพาน
อืม
ไม่รู้อยู่ตรงฝั่งไหนอะ โอ้ยมันปามาแล้ว น่าจะอยู่ใน แท่ง วิ่งมาตรงรถละ หมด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  อะไรของพวกมันวะ
โอเค เอ้านี่มันหมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้วหมดละเหลือสี่คนสุดท้ายละเหลือข้างบนเนี้ย
เอ้า ยังไม่ได้ยิงเลย
ที่ยังไม่ครบอ่ะ
<laughs> เออตอนแรกเนี่ยพี่ได้ยินเสียงบนเนี้ยสองมันน่าจะตัวเดียวมั้งน่าจะหลอน
เฮ้ยอ้าวน่าจะตัวเดียวแล้วล่ะรถยังอยู่เลยอยู่เลย
ใช่ พี่น่าจะหลอนนะ เหมือนได้ยินเสียงสองเท้าอ่ะเมื่อกี้นะ
อุ้ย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 
ไปแถวนี้ประตูเปิดด้วยนะ
มันมีคนมาฆ่ากันตรง airdrop แล้วอุ้ยเกี่ยวชัดเลยพี่ บ้านระเบียง
อ่ะ
บ้านระเบียงบ้านระเบียง
โอเคโอเค
มันใช้ปืน MK
เฮ้ยนั่นไงวิ่งอยู่กลางพี่ เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย แม่งโอ้โห แม่งซ้ำกูเลย <laughs> แม่งไก่จะขับชนแม่งเขาหน่อยแม่งโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยตายเลย
เหี้ย ยิงให้ไม่ทัง
แม่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กีพี่ไก่จะไปชนมันด้วยแหละ ตายเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ยไอ้ดาบอีกไอ้สัตว์ เชี่ยมันฟูจังวะไอ้ตัวเนี้ย ของผมเปิดตลอดมันไม่ได้เลยอะไรหรอ